เนาะ พายุเข้า
ปิด อย่าเพิ่งปิด
พายุเข้าลาวพี่น้อง ห้องรับแขกเขาว่างเปล่า สวัสดีป้าลุง
ครับ สบายดีป้าลุง พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ ตักน้ำห้องก็มาพี่น้องเอ้ย
หาดอกหมู่
ลมแฮง พอดีเย็น
เย็นขนาดเนาะ
ตกมาโลดนะ น้ำเฮาก็ตักเลย เขาว่า
เนาะ ตกแห้งๆ แล้วเนาะ
เออ เฮาก็เอาก้า อยู่บ้านนะ ย่าจะเอาเลยเด้อเฮ้ย
เอาเลย
อยู่จูบเอาเป็นอาทิตย์เลย ได้หกตา จูบมาหกตา น้ำนะยัง แต่ว่าเอาหกตาก่อน
น้ำนี่ใส่
เอาในหม่องอันผมเป็นห้องมันเด้
ไปนะแม่ ไปแส่เขานะบัว
โอ้ ค่ำพุ้น วันศีลเลย
บ่ค่ำก็แส่
ฮอดวันศีลพี่ช่าง กระแสสองคืน อบคืน กระแสคืน
โอ้ย ค่ำหนึ่งกูจังแส่สามค่ำแล้วก็ตก
บ่แล้ว อีแส่มื้อแลงนี่
โอ้โห
ค่ำหนึ่งแล้วก็ตก
วันศีลกระเสอะเนาะบัว เสอะแล้วก็อบสองคืน
เจ้า ไผจะมือเผากะ
บ่เผาแล้ว เขาเฮ็ดฮั้วไว้อย่างดีหนาๆ ตึกเลย แต่ว่าเขาออกหน้า เอ้า เขาเฮ็ดเตา
ฝนตกมันได้คือมีน้ำในห้องนะ เฮาเอาเมือตอนนั้นคือบ่มีฝน
โอ้ย มันก็มีแต่ห้องมาบักไกลๆ ตั้งแต่อยู่เทิงพู้น จนว่าทาง
คือบ่เอามันพอเลยจ้ะ
เพียงพี่ โอ้ย มันสิดำทัน
บ่
ตาน่ะก็พอแห้ง
ลาวก็เฮา ลาวโลกเฮาก็ไปเอามาดำนะเฮา
โอ้ย เศร้าๆ ไกลก็ไกล ขับรถพอตกๆ มันเลยมันสิมาฮอดจักเทื่อ วีโก้บ่
7 ชั่วโมง 800
โอ้โห ทำไมวิวคุณโคตรโหดแบบนี้
หาบ่
เอาครับ
อันนี้ได้ 7 ชั่วโมง 800 อันนี้ได้
ดูคลิปค่อยๆ ค่อยๆ
น่าจะขี่รถผิด
โอ้โห ใครเนี่ยมีหมู่โดดนำกัน
เบิ่งนิดหน่อยพี่น้อง ยังเคย เจ้าว่าว่าหญ้าได้กะใช่ปะ
โอ้
อันแม่งขนุนน่ะ เขาเจ้าไปขุดอยู่หรอบ่าว จะถามอยู่
บ่ได้ถาม โอ้ย ข่อยว่ามันหมดแล้วปานนี้ น้องตะเกียน ย่าผู้หนึ่งเราชวนไปขุดตั้งแต่เป็น 2 อาทิตย์ที่แล้วเลย บ่เหลือแล้วแหละปานนี้
เจ๊ดำเก็บยังบัดนี้
นี่ไปหากระต่ายมาใส่มะม่วงอีก
เก็บมะม่วงให้แม่เฒ่าเก็บมะม่วงแทน
โอ้โห
ตัวนั้นเขาออกมาตากอยู่บ่
บ่ลงไปเผากกไฮ่นาบ่
โอ้ย มันไปทันงัว
ก็ไปนั่งเผาก็ไม่เผาหั่นน่ะ ชวนกันไปนั่งเผาอยู่หั่น
แม่เฒ่าสิเก็บเม็ดมะม่วงว่าไง
อยู่ลุ่มมันก็หล่นหลายได๋ มันก็สุก เริ่มสุกแล้วเนาะ แต่บ่ทันงัว
มีไรให้เราแน่สองหน่วยทางหลังกันนะบัว ไก่สิจ้อในอีบัว
จอแล้ว
ให้จอแล้ว โฆษณา คันเราอยากให้มันเสียอันวิดีโอซื่อๆ ก็ลงโลดแหละ
มืดพ้นทางนั้นนะพี่น้อง
เออ มึงก็เมี้ยนหันโฆษณาเขาแล้วมึงก็ลงจัดไปเลย
ลมลม
ลมนะ
พี่น้องเอ้ย อย่าลืม อย่าฟ้าวลืมสาวจ่อยเด้อ สาวจ่อยยังถ่าโฆษณาเขาสิลง
ขาดไฟ
กล้องหน้า เอากล้องหน้าโลด เชื่อกับกล้องหลัง
เป็นหยังก่ออีจ่อย
เป็นหยังคือบ่ลงคลิปสาวจ่อย
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ลงคลิปอุกใจ
อุกใจ
สาวจ่อยอุกใจเรื่องอะไร
ถ่ายอยู่ค่ะ ขนาด
ยังถ่าโฆษณาอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ค่ะ
สาวจ่อยยังถ่าโฆษณาเขา และบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนก็ถามมาว่า
ถามมาเบิ่งคลิป
ขอถาม
ก็ได้
ขี้ฝุ่น ขอถามแหน่ สาวจ่อย สาวจ่อยเลิกลงคลิปแล้วบ่ บ่ได้เลิกลงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าห้องช่องสาวจ่อยน่ะผ่านแล้ว เหลือแต่โฆษณาเพิ่นสิลงให้เนาะ ก็เลยต้องรอโฆษณาตอนนี้นะ
หมื่นซับ
คนละเรื่องจ่อย
โฆษณาเขาในสาวจ่อยสิฉลองหมื่นซับ
แล้วหมื่นซับเนาะ
มึงสิกินได้
เออ เป็นหัวโตไปแล้ว
พี่หันหน้ามาพี่ บ่สิหันหลังมาใส่
ทั้งหัวก็เป็นโตพี่น้องเอ้ย เออ ไปถ่ายตอนไหน
ไปถ่ายโตบ่หลายดอก
ถ่ายนะ
อีหยังแดง อ๊ะ
หัว
อู้
ราคาถึงหนึ่งขาย 3,500
เจ๊ดำกับสาวจ่อยน่ะอยู่คนละเปพี่น้อง
ลืมสั่งมึง อ๋อ มันค้าง ขาคู่มือมันจะ ขาคู่มือบ่ ขาคู่มือสั่งมือได้ก็ได้
เฮ้ยนะ
แต่ว่ามึงจะลงไปงานมื้ออื่น
ตลาด ขนาดตลาดก็ยังมีได้มื้ออื่นนะ
เออ อย่าไป
เฮ็ดหนังสือ
โอเค
เฮ็ดหนังสือไปได้ เออ บ้านดงนี่ก็มี
มื้ออื่นไปตลาดบ้านดงบ่ ไปนอนมื้อ
ตลาดอาจารย์เดี๋ยวมื้อไปเอาของน่ะ คนเต็ม
เขาบ่ได้หยุด ตลาดคันธาจารย์นะ เขามีคู่มื้อ
น่าจะยอมกันแหละ
ตั้งแต่โควิดก็มีคู่มื้อ
ว่าเขาไปอยู่กันแดดนั้น
อีจอยนอนก้นอยู่เติดๆ พี่น้อง เฮ็ดหัวแล้วมานอนก้น
นางบอกว่านางยังนอน
ยีนอนมาจากทางใด
กลางเว็นนางบ่ได้นอนนาง ตื่นเช้ามากะนางคิดหาคลิปนาง จ้าสิไปหาหยังพี่น้องเบิ่ง นางที่นางนอนน่ะนางนอนคิดหาคลิปได้พี่น้อง
นอนกินหาคลิปบ่เนี่ย เสียงกลนเติดเติดพี่น้อง ดู ก็ยังนอนหลับ ฮ้อนก็ฮ้อน
ลกผมนี่ลกไปลกไปนี่คันเลย อย่ามาเว้าอยู่นี่เด้อเอี้ยงเด้อ
ร่างก็แบบม่วงหล่นใส่ว่าอีจ่อย นอนกรน มาเฮ็ดหัวน้อยเดียวก็นอนกรนไปเติดเติด เหงาเว้ย จิตก็แล่นหลบทันหม่องใดเนาะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แขกยังบ่หลาย เฮาก็เลยมาอยู่ห้องรับแขกแทน อากาศก็ โอ้ย อาจจะแม่นว่าฮ้อนเนาะป้าเนาะ อบอ้าวฮ้อนพี่น้องเอ้ย แขกก็มาผู้หนึ่ง จักแขกหรือคนในเฮือนแหละ นอนแหละเด้
กรนนะเว้ย
กรนเลย
มันเฮ็ดหัว มันจับหัวจับห้าวเด้ นี่คือกรนไวแท้
สองสามห้าว สี่ห้าห้าว ปล่อยให้ลาวนอน ปล่อยให้ลาวนอน อย่าไปรบกวน คนกำลังใช้สมาธิ
มันกำลังใช้สมองพี่น้อง ตื่นมาจักสิถ่ายคลิปหยังนางวะ คิดหาอยู่ คิดหาแนวถ่าย แล้วมึงก็เบิ่งคลิปมึงเองได้จ่อย เฮ้ย โตเฮ็ดหยัง
สินอนคือกัน
เมื่อยเฮ็ดหัวอีกแล้ว
บ่ได้เมื่อยแล้ว ถึงเวลาพักผ่อนว่าซั่น มันบ่มีทางไป เรื่องพี่น้องเอ้ย เขาปิดบ้านปิดเมืองเนาะ ลูกสาวก็ให้ไปรับ ก็ไปบ่ได้ บ่อยากต่อปากต่อคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้ เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่น เฮาก็เลย
หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะ
หน้าที่ไผหน้าที่ลาว เฮาก็เลยบ่อยากไปจักหน่อย เพิ่นสิได้เปิดปิดประตู เพิ่นสิเมื่อย แต่ลูกสาวก็โทรมาแล้ว แชทมาพร้อมซะมาปีนะ อยากให้มา
ยังเฮ็ดนะอันนี้
อยากให้มาเอานั่นน่ะ อยากให้มาเอา แต่จังได๋สิบ่ได้เมือดอกเนาะ ถ้ามื้อแลงพอดีได้โดนไปหลายตุบ
<laughs> ข้อยให้เจ้ามารับแต่เช้า เจ้าคือบ่มาเลยเนาะ
โดนไปหลายตุบ คันเพิ่มมื้อแลง <laughs> นอกจากบ่ไปเลย จักกะจักแล้ว เผลอๆทนบ่ไหว อาจสิทางนั้นมาส่งเอง ทางนั้นก็บ่อยากพ้อด่านคือกัน ก็เลยบ่มา
ต่างคนต่างบ่อยากพ้อ บอกว่าลัดครึ่งเพิ่นบ่ยอมลัด
อ้าว มันหลุดเนาะ ยาก ย้อนโควิดนี่ โอ้ย โคบ่วิด คันโควิด
อันแม่น้องเอิญนั่นติ แล้วก็มาเว้น บ่อนบ่ามีเว้นน่ะ
เว้นทางใดป้า
เว้นป่าพุ้นบ่ บ่ฮู้ทางเด้พะ
โอ้ พอดีสิลงป่า
บ่ฮู้ทางทาง ง่วงตกปุโลดว่าไง แขกเฮามีอยู่สองเปมื้อนี้ ยังมาบ่หลาย ทางนี้ก็นอนสาวผมอยู่
สบายดีพี่น้อง
ใจมีแต่ผู้สำบายพี่น้อง
สำบาย
บัดนั้น
พี่น้องเอ้ย
บัดพอแขกเข้ามาแล้วก็เจ้าสิบ่มีบ่อนอยู่เนาะ เปนะ จนบ่มีฮอดเปสิอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเอามาใหม่เด้อเปน่ะ
โอ้ย ยังสิมานอนกุบกันอยู่บ่เอ้ย บ่ตกกะตกมุกบ่เลย
โอ้ย มันแดดมันแล้งเนาะพี่น้อง เอาใส่ต้นเลี้ยงนำ
ใส่
นั่นแหละ
ตัวเลี้ยงบ่มีไผอยากไปดอก มันไกลหมู่เด้
กอไผ่นำ
อันนี้คะแนนมันอยู่ใกล้ๆกัน
มันจังเว้าก็มันจังม่วน แต่อยู่ใกล้กัน
เอาเวียนอยู่แถวนี้แหละ มันจังเข้ากัน
จะเอาออกไปนี่เด้นี่
นี่บ่
ยังได้อยู่ปี 2 ปี
เอ้า บัดออกมาคือออกมาทางนี้
บ่วงนะ
ใส่เอื้อมนะ
ม้าบ่อยู่บ่เนาะ นั่งจึงมาได้
นี่นี่นะ หมาก็นอนกองอยู่นี่เด้ มันเป๊ปโซเป๊ปซี่จูเนียร์ สร้างนะ
เอามันคือมาทางนี้เฮ้ย
กูขี้คร้านมาท้องเลยว่ะ กูขี้คร้าน